ดีใจครับอีเพิ่นดราม่าก็
เอ้า <laughs> สนุก
ไม่ได้ดีเสมอไปหั้นนะ
โดย
ทางสนุกเองก็ไม่ได้ดีแบบนี้หั้นนะก็ยอมรับแต่ก็ไม่ให้เพิ่นแล้วก็ไม่เครียดเพิ่นแต่ก็มีแม่นแต่คนเดียวเนาะหลายๆคนเข้ามาหั้นนะก็ล้วนแล้วแต่
สบายดีสบายดีสาวบุนเปี่ยงสาวลาวสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยงสาวลาวเนาะโดยมาพบมาพอกับสาวบุนเปียงในมื้อนี้กับพา เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนอ่ะมาหาสาวนกสาวผู้ไทยอีกแล้วทุกคนเลยซึ่งว่าเฮาก็บ่ได้มาอัปเดตเรื่องราวของเพิ่นก็หลายมื้อแล้วเนาะทุกคนเนาะก็สิมาถามไทยเรื่องราวของเพิ่นคือเก่าหั้นแหละทุกคนเลย <laughs> โดยก็โอเคเป็นแนวใดก็เข้าไปโอ้ไปลมเข้าไปสอบถามพร้อมๆกันเลยเนาะก็ฝาก เอฟ ซี เบิร์ดทุกอ่าเบิร์ดสุขุสุคนหั่นแหละเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบุญเปียงที่สำคัญก็คืออย่าลืมเบิ่งโฆษณาแล้วอย่ากดข้ามเด้อทุกคนเด้อโดยสบายดีสาวนก
สบายดี
อ่าเจ้าคือจัดสุดใหญ่แถววันนี้
หนาว <laughs> จนจนเสียงเป็น
แม่นบ่ <laughs> ทั้งใส่หมวกทั้งอ่าใส่ซบมืออีกเนาะทุกคน
ซบมือ ยังมีไว้วันจนแข็งมือเนื้อแข็ง
โอ้แสดงว่าหนาวกลัวปกติแม่นบ่
ฟ้าหนาวกว่าเมื่อวานนี้อีกมื้อนี้น่ะ
หนาวแบบเย็นเย็นหั้นนะเนาะ
หนาวแฮง แม่น
มันเย็นเอ่อเข้ากระดูก
เย็นมาเข้ากระดูกเสื้อจนมีอยู่
<laughs> โดย
<laughs> หนาวแฮงมื้อนี้
อืม
หนาวเสือปีใหม่เนาะ
มื้อนี้ มื้อนี้สิไปไสมื้อนี้
เออว่าจะไปสวรรค์
อ๋ออืมๆไปสวรรค์ไปเวียกบ่
แม่นหนาวอยู่นี่จังจะไปฮอด
<laughs> โดยเป็นอะไรความรู้สึกการทำช่อง
กะรู้สึกดีใจเนาะ <laughs> อย่างน้อยหนึ่ง
ดีใจ อืม
อย่างน้อยหนึ่งก็ถึงความฝันแล้วหั้นนะแฮ่งดีใจ
<laughs> โดย
ดีใจจนมีจักเพลนั่นเลยฮะ
ม่วน ม่วนอยู่บ่ ม่วนอยู่บ่
ม่วนเมื่อยแต่สู้
โอ้เออๆ
แต่ก็ยังคือจะไปหลายๆบ่อนอยู่แต่มันยังหนาวเนาะ
แล้ว เจ้าได้หยังแหน่จากการอ่าจากจากการเฮ็ดช่อง YouTube
ก็
ได้ประสบการณ์หยังแหน่
ก็ได้ความรู้แน่คันเรามีเอ็ดเราก็มีรู้หั้นนะว่าจะเป็นแบบเหลอหั้นนะว่าเมื่อยบ่หรือแนวเหลอหั้นนะ
อืม โดย
เราก็รู้จักแล้วบัดนี้นะ
เอฟ ซี ก็ได้เข้ามาหลายอยู่บ่
แม่นหลายกว่าเก่า
เออ
<laughs> ทางดีและทางมีดีเนาะ
<laughs> บ่
ทางดราม่ากับทางมีดราม่าแน่ครบสุด <laughs> ก็ยากเพิ่นแหละถ้าเพิ่นมีได้ดราม่าก็คือสิมีได้
โด ย
เอฟ ซี เนาะ
บางคนก็ทักมาอ่าขอเฟซสาวโสดบ่แต่ว่า
แม่นบางคนก็ทักมาขอเฟซโสดแต่ก็ถามว่าเจ้าของช่อง
มีแฟนแล้วบ่
<laughs>
เออก็สิประมาณนั้นแหละเนาะเพราะว่าทาง
แม่นบ่ว่าเราโสดเนาะ
โดย เจ้าของช่องเพิ่นก็โสดสาวสาวโสดก็โสดอีกบาดนี้อ้าว
<laughs> อันอย่างเช่นว่าเออว่ามีเฟซสาวนั้นบ่แบบมีเด้อว่า บางทีเราก็เฝ้าอยู่ได้เนาะบางทีก็
อืม
เออรอก็ได้จักมื้อสองมื้อนะถ้ามีเวลาไปเอาเพิ่น
อืมอืมอืม
เพิ่นก็เฮาก็บอกว่าอืมมื้อนั้นมื้อนี้เด้อเพิ่นก็ เจ้าของช่องโสดบ่เฮาก็บอกว่าโสดเด้อ
โดย
บางคนก็ถามว่ามีลูกแล้วบ่
อ้าว
อ้าวโสดมาเนาะ โสดว่ามีลูกได้แล้วเลยว่ะ
โดย
อ้าวบางคนก็คิดว่าเป็นแม่ฮ้างอะนะบ่เด้อสาวโส้ด
โอ
โสดยังไม่เคยอันได้โพเนาะ
เพิ่น โดยสาวนกคลองโสดมานี่ยี่สิบแปดปีทุกคนเลยว้าวตะ นั่นแหละหลายคนก็ว่าเป็นแม่ฮ้างบ่ว่าเนาะเพราะว่าอายุหลายจนฮอดพี่โสดได้แนวใดนะ
แม่น บางทีเพิ่นจะได้เฟซผู้สาวบ่หรือว่าหลายเนาะแต่ว่าอันนี้ก็เฮาก็มีฮู้เนาะแบบทางผู้สาวเขาเอามาเฮอเองทางหลายนะบางคนก็แชตมาว่า สนุกแม่นอยู่บ่เฟซผู้สาวนี่ว่าหลายผู้สาว แบบเอาเข้าก็คือมีเห็นอ่อนมีเห็นตอบมีเห็นแบบมิดเลยหั้นนะแบบไม่มีการใช้งานหั้นนะทางนี้ก็บอกว่าแม่นเด้อเพราะว่าทางน้องเฮาก็ไปเอามาแบบนั้นเนาะก็ตามที่เจ้าของเขาเอาเฮอ
อืม โดย
ว่าขี้โตหรือมีขี้โตก็มีฮู้เนาะแต่ทางเฮาเพิ่นเอาเข้าได้
อืม โดย
<laughs> ทางเพิ่นเพิ่นมิดเลยหั้นนะ ก็จะเป็นการคิดโตเป็นความอันนะความคิดของเพิ่นก็คือสิประมาณนั้น
อืม คิดว่าเฮานี่สร้างขึ้นมาเองเนาะ
แม่น
แล้วก็ส่งให้ประมาณนี้
แม่น
อ่ะแต่แต่แต่ที่จริงแล้วเฮาก็แชทเฟซนั่นไลน์นั่นแหละเนาะ
ว่า แม่นแต่แต่ลายนั่นมันก็เป็นเบอร์ไทยของเราเนาะ
อืมโดยโดย
แม่น เฮาก็มีฮู้ แต่ว่าอ้าสนุกว่ะคือเข้าไม่ได้ลายมือแล้วแบบเนี้ยนะคือว่าเอาเออก็เอาเออผิดบ่มันแม่นแท้บ่ว่าเฟซผู้สาวหั้นนะ
โดย โดย
หรือว่าลอกบ่แบบก็ไม่ได้ลอก บางทีเขาก็ใส่ข้อมูลส่วนตัวของเขาเนาะเราก็ไม่รู้
แม่นเลย
บางทีผู้หนึ่งลิ้นก็มันมีต่ำกว่าสองสามเฟซอยู่แล้วหั้นนะ
อืมอืมอืม
มันมีเฟซส่วนตัวของเขาอีแบบนี้
โดย
เราก็ไม่ได้ไปแนะนำให้เขาลิ้นหลายเฟซเนาะ <laughs> ก็เลยไม่รู้
บางคนว่าการไปถ่ายสาวโสดการเฮ็ดคลิปแบบนี้ก็เป็นคลิปหลอกเนาะ
แม่นแต่ที่แท้แล้วมันก็มีแม่นหลอกเพราะว่าก่อนจะได้ไปถ่ายกะทางผู้สาวแนะนำมาว่ามาถ่ายเอาค่อยแน่แบบนี้เนาะ
อ่า โดย
ทางนี้ก็จังฮู้ไปถ่ายคันเพิ่นมีแนะนำมาเฮาก็มีฮู้ไป
โดย
แม่นเฮามีแม่นเอ็ดคลิปหลอกลวงเด้อบางคนก็ว่ามีแต่ทางเซโนเนาะเอ็ดคลิปนู่นนี่นั่นก็มันมีแม่นก็หลายบ้านอยู่
<laughs> โดย
<laughs> แม่นเพราะว่า
สาวโสดแต่ละคนนี่บ่ได้อยู่บ้านเดียวกันเนาะ
แม่นเพราะว่ามันก็หลายบ้านอยู่ส่วนหลายมีแต่แถวเกสเซโนแถวบ้านพีนแบบนี้หั้นนะแต่ที่แท้แล้วมันก็หลายๆบ้านอยู่
โดยบางมื้อนี้อ่าก้าวขาออกบ่ถึกเบื้องนี่แม่นบ่พ้อสาวโสดจักคนแม่นบ่
แม่น บางคนก็เพิ่นก็บอกว่าก็ยังไม่ว่างเด้อบางคนก็จนสั้นได้ยังไม่ได้ถ่ายเนาะ
โดย
บางคนก็ยังไม่ได้ถ่ายคลิปมาจนสั้นมาถ่ายค่อยแน่มาถ่ายค่อยแน่แบบนี้
อืม
บาง บางผู้ใหญ่เพิ่นก็อืม หากคำโค้งหรือหลอกคำโค้งเนาะเห็นในคอมเมนต์สนุก <laughs> อากายาดอก
แต่ว่าสิมีข่าวดีได้เลยเนาะ
แม่นมื้ออื่นนี่แหละ
อ่าสำสำหรับอิหยังอะทีมงานเฮา
แม่นทางอัน
เพราะว่าทีมงานเฮานี่ได้ติดต่อแล้วก็ให้เขาเจ้าอ่ะสมหวัง
สมหวังอันในมื้ออื่นนี่แหละสาวลาวกับหนุ่มอเมริกาเนาะ <laughs> ไปอันมีการชูคอทางสาวลาวหั่นนะ
มื้ออื่นนี่เฮ็ดหยัง มื้ออื่นนี่เฮ็ดหยังก็สนอ อืม สู่ขอเนาะมื้ออื่นนี่
แม่น <laughs> ทางทางเฮาทางทีมงานนี่ก็ทำความมันแบบหาผู้สาวเฮืออ้ายเพิ่นได้หั่นนะ
โอ้ โดย
<laughs>
<laughs> มื้ออื่นนี่ก็แม่นไปปลงอ่าสินสอดค่าดองเนาะ
ค่าดองแม่น พร้อมคำแล้วก็งูตามฮีตของประเพณีหั้นแหละ
เออ เออเออแต่ว่าเจ้าบ่าวนี่ยังบ่ทันมาเนาะ
แม่นอีกสามเดือนวิทย์อีปีใหม่
โอ
พ้อเพิ่นช่วงนี้วีก็ยังยุ่งเนาะเจ้าบ่าวมีมาแต่ก็เฮาก็คอแบบทางโทรศัพท์ก็ได้หั้นนะมันก็มีทะเบียนสมรสมีพ่อบ้านนู่นนี่นั่นแบบตามฮีตของประเพณีของเฮามีแม่นได้ว่า
โดย อืม โอ้
หลอก
คือคือแบบว่าจดแต้มข้างแน่บ่
แม่นขึ้นทั้งเมืองทั้งแขวงทั้งแน่พ่อบ้านคันจ้าเขาก็ฮู้คันถ้าว่าพ่อบ้านมีฮู้ทางนั้นมามีฮู้แบบนี้หั้นนะ
อืม อืม บัดเพิ่นมายันมีเรื่องประมาณนี้เนาะ
แล้วก็เอ็ด แม่นเพิ่นก็สิว่าว่าลักลอบเข้ามาจักหน่อยเพิ่นสิเว้าว่าอันถูกหลอกอีกแม่นเด้อ
โอ้ <laughs> โด
<laughs> อันนี้นั่นเรื่องจริง
ย ก็มื้ออื่นเนาะเฮาสิถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง
แม่นรอลุ้นรอชม
แม่นว่าบรรยากาศอ่าภาพเป็นแบบใดก็สิแบบว่าขาดแน่นิดนึงเนาะก็ขาดเจ้าบ่าวหั้นแหละทุกคนเลยก็ว่าเป็นหยังอดใจรอเพิ่น
<laughs> แม่น ขาดจะบ่าวกับตู้เนาะ
<laughs> อดใจรออาจสิผูกแขนผ่านโทรศัพท์พู้นแหละเนาะ
แม่น
คือแปลว่ามีการมัดแขนเด้บางที
ก็มัดก็เล็กๆน้อยๆแบบพอเฮอเฒ่าแก่ฮู้หั่นแหละ
แม่น ก็มัดแขนเจ้าสาวแล้วก็อ่าเจ้าบ่าวก็คืออวยพรผ่านโทรศัพท์เอาเนาะทุกคน
แม่นก็ดีใจนำเพิ่นอยู่เนาะ
โด
<laughs> ตื่นเต้น
ย เจ้าก็อยากมีบ่
กะเยอะหน่อยนึง <laughs> ก็อย่างเพิ่นเว้าเฮาหาอันลอกคำโค้งเนาะ
โดย
อันนี้ก็การที่ว่าเอ้าว่า
เจ้าพอจิใจคือเพิ่นอยู่บ่เลย
แม่ก็ยังดีใจแล้ว
<laughs> เพิ่นนี่ใจได้นี่
ใจลงกันได้ประมาณทิศหนึ่งช่องทิศนี่แหละ
เออก็
เพิ่นก็ตกลงเนาะ
แม่นตกลงปลงใจเอาเลย
แม่น
อ่ะฮอดบ่เปิดฮอดใจอีก
ฮะ <laughs> แม่น
แม่นบ่ <laughs>
โง่กับไปเถอะเมื่อวานนี่แล้ววะเห็นทางทีมงานเฮาแกเสื้อรถไทยเพอเฮาไม่มีรถใหญ่เนาะต้องเสื้อรถไทย
อืม กัน
<laughs> จะอีตอกตอกไป
เลยแต่สนุกนี่ยังยังบ่ทันร้อยปานนั้นเนาะ
แม่นยังห้าสิบอยู่
ยัง <laughs> ยังอยากเบิ่งอยู่แม่นบ่
แม่นยังจะรอรุ่นอยู่
โอ้เพิ่นสิมาปุ๊บปั๊บนี่เพิ่นบ่ได้นะสนุกเพิ่นเอาบ่ได้
แม่น ถ้าจะมาลิ้นก็มาได้เด้อ
อืม
หนาวแหงเลย
ผ่านอ่าไผอยากมาเล่นมาหัวก็มาได้เพิ่นว่า
แม่น
เจ้าสิเอาหยังเลยต้อนรับเพิ่น
เนี่ยบ้านเฮาก็เนาะคิดเห็นแต่ตอนนี้ก็ กบเขียด <laughs> กับหอยกุ้งหอยกระปูมีแม่นแต่อันนั้นเนาะ
<laughs> โดย
ป่นกระปูยามนี้มันนะกินกับหนึ่งผักกระเดา <laughs> ของบ้านเฮามีแต่แบบนี้แหละ
เออ โดย
แม่น
แนวแซ่บติ
แม่น
แนวแซ่บสุดก็กระปูแกงหน่อไม้ว่าเท่านั้นแหละ หน่อไม้ยามนี้ก็บ่ค่อยมีเลยนะ
แหนงมัน <laughs> แกงส้มเบอร์ผักโบแล้วก็เค็ดน้อย
โอ้เออเออ
น้ำมันยำแรงนี่มันคือน้ำมันยำนั้น
โดย หักหนาวแน่เนาะ
แม่นหนาวหนาวแห้งเลย
จักไผสีมาได้แหละ
ได้อยู่ดอกเพิ่นได้รถใหญ่
<laughs>
<laughs> เพิ่นก็ตุ้มเสื้อตุ้มแพรมาได้กระใจจะมาเนาะ
ใช่ บ่ <laughs> โดยโดย
<laughs> ทางเฮานี่ก็ ถ้าจะเอาไทยไปหับก็มันไม่ได้แนวบังเนาะ
รถใหญ่แม่นบ่อันนั้น
<laughs> รถใหญ่ทางเฮาแหละนั่นน่ะ
โดยก็คือรถอีแตนนั่นเนาะ
แม่น
อืม
รถใหญ่เฮาก็คือรถจักรเฮาขี่ไปถ่ายคลิปแต่ละมื้อ
โดย
เด็กก็หอนมีอยู่ทูๆไทยไป
โอ้เออเออแล้วบัดนี้หันหน้ามาเฮ็ดช่อง YouTube แหละแนวใดบัดนี้เวียกงานที่แบบว่าคิดไว้ว่าสิไปเฮ็ดไปทำ
การยังเอ็ดอยู่ขอเฮิมแบบตัวทางตัวนี้ผ่านหั้นนะ
อืม
แต่ว่าตัวนี้ผ่านแล้วเฮาเอ็ดเลยเฮาก็น่าจะโอเคหั้นนะเพราะว่าช่องเฮาผ่านแล้วหั้นนะ
ก็สิเฮ็ดเวียกไปนำแล้วก็เฮ็ดช่องไปนำบ่
แม่นต้องหาเวลาแบบนี้หั้นนะ
โอ
มันก็
้
ยากในตอนเวลาไปถ่ายหั้นนะยามแต่ก็เจ้ามีอยู่แบบเนาะคืออย่างเช่นว่ามีพ่อตู้คนหนึงแบบเพิ่นที่ทุกข์ยากอันนั้นมาอาศัยเขาอยู่ค่ะเขาจะไปถ่ายเอาก็ มีฐานเพิ่นเมื่อวานนี้เพิ่นย่างไปวัดก่อน
โอ้อืมๆ
เฮาก็ต้องไปให้มันทันเพิ่นน่ะนะ
คือ โดยคือช่อง YouTube เฮานี่ อ่าสิแบบเป็นช่องสายเนาะ
แม่นทางสายบุญแล้วก็สายชาวโสดถ้าชาวโสดมีแนะนำมาก็ไม่ได้ไปถ่ายเพิ่นเนาะ
โดย
<laughs> ตัวนี้ก็ต้องรอ
<laughs> ยันว่าไปบังคับเอา
บ่ <laughs> เฮาเต็มใจถ่ายแล้วก็จังถ่ายเนาะเฮามีเต็มใจแล้วก็แล้วเฮาก็ไม่ได้ฮู้ถ่าย
<laughs> อืม คือคนนี่ อ่า มันบ่แม่นสินค้าเนาะเพราะว่าอะไรก็
แม่นมีแม่นอันนั้นมีแม่นเขาจะไปหลอกหาเนาะมีแม่นจะไปหลอกเจ้าหั้นนะ
แม่น คือว่าเออราคาเท่านั้นเท่านี้เด้อวะมันก็บ่แม่นเนาะทุกคน
บ่ บางคนก็แชตเข้ามาว่าอืมสนุกเอ้ยว่าถ้าจะได้อันหลายผู้สาวนี่คิดค่าเท่าเลยฮึ <laughs> แล้วแต่จิตใจจะเฮ็ดเนาะ
โดย
อ้าวยันว่าคัดออกจำนวนเท่านั้นจำนวนเท่านี้มันมีแม่นสิ่งของเนาะว่าอย่าไปขาย
โดย แล้ว
อ่ะมีแม่น มีแม่นมันจะไปคิดแบบนั้นเด้อ
โดย
ก็ยอมมาบอกเนาะ
แม่นเพราะว่าเฮานี่เป็นสื่อเนาะเป็นสื่อให้สองคนหรือว่าสองฝ่ายเขาเจ้าเนี่ยอ่ะโอ้ร่วมกันซื่อๆเนาะ
แม่น
เรื่องที่ว่าสิฮักหรือบ่ฮักนี่ก็
แล้วแต่เขา
บ่ฮู้ ขนาดแต่สาวเปียงยังบังคับสนุกบ่ได้ได้ว่าให้ฮักกับคนนั้นคนนี้
<laughs> มีแม่นว่าเออเอาโลดเนาะ
<laughs> แม่น เพิ่นน่าสิเข้าใจดีเพราะว่าเพิ่นเป็นทั้งสาวโสดแล้วก็เป็นทั้งอ่าช่อง YouTube เด้ <laughs> เข้าใจทั้งสองหัวอกเนาะ
มา แม่น
เออ
บางบางคนก็คือเว้าหั้นแหละก็อย่าออกมาเว้าแล้วเว้าอีกเนาะการที่ลมกันก็
โดย
ขึ้นอยู่กับคนสองคน
อืม
นี่แม่นว่าเฮ็ดแล้วก็ยาวโลดหั้นนะ
โดย
ก็ต้องแบบพิจารณาแล้วก็ลองคุยกันเบิ่งเอาได้ก็เอาเอาไม่ได้แล้วก็แบบคือผู้บ่าวผู้สาวลมกันเนาะ
อืมแม่นแม่น
บางคนก็ว่าอืมมีแต่ทางลาว ทางอื่นคือไม่มี
<laughs> แล้วทางอ่าเจ้ามีแล้วบ่สาวปัจจุบัน
เออ
ยังบ่มีอยู่
แชตเฮาแล้วก็ไม่โทรอีก <laughs> มิดเลย
เออผู้บ่าวนะ
แม่น
เอออืมอืมอืมผู้บ่าวมิดใส่
แชตให้เฮาแล้วก็มีคือก็เข้าใจอยู่เนาะ มีแปลกที่ชาวโสดที่ไม่ได้โปร
โดย
<laughs> เพิ่นแวะมาแล้วแล้วก็เพิ่นไปหั้นนะมาจอบ
<laughs> อืม ก็บ่เป็นหยัง
แม่น
เราก็ปล่อยโอกาสเนาะปล่อยโอกาสให้เพิ่นได้เลือกก่อน
หลายๆคน แต่ก็ว่ามีแม่นว่าเดียวแต่ว่าผู้หนึ่งผู้เดียวเนาะคนที่เลือกเฮาก็แบบ
แม่น
ผู้สาวก็มีหลายนะผู้บ่าวก็มีหลายแบบมีถือใจเพิ่นผู้นี้เพิ่นก็ต้องไปเลือกก่อนเพราะว่าเฮาเฮ็ดคลิปอันนี้เนาะเฮาก็ต้องเข้าใจ
อืม โดย อ่าที่ว่าเจ้าเลือกหลายนี่บ่แม่นบ่หรือจั่งใด่
<laughs> บ บางคนก็เขียนมาว่าเลิกหลายบ่มีแบกที่ไม่ได้โพ <laughs> มีแม่นเด้อ
โดย คือเราก็ บ่แม่นว่าเราได้มีสิทธิ์เลือกเนาะ
แม่น
คนที่สิมาลมเราพู้นแหละ
เขา เพิ่นแวะมามาแวะมาเวียนเบิ่งแล้วก็เบิ่งแล้วแล้วก็จอบก็ไปเพราะว่าเฮาแล้วก็หลายๆบ้านเนาะผู้สาวงามไม่อึด
โดย
แม่น
แต่บัดนี้ก็คือสิเฮ็ดต่อไปแม่นบ่
แม่น
โอ้ช่อง
อย่าดราม่าหรือมีดราม่าก็อย่าสู้
อืมสู้ต่อไป
ถ้าไม่ได้เพิ่นก็คือสิไม่ได้ เอฟ ซี
อืม อย่างน้อยก็มีกำลังใจจาก เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะ
แม่น
ที่ว่าเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเรา เวลาอ่านคอมเมนต์ได้ดีแล้วรู้สึกแนวใดอะ
อ่ะก็ดีใจคันเพิ่นว่าดราม่ามาก็แบบว่า เพิ่นเบิ่งช่องเราแล้วว่าเพิ่นยังดราม่าเราได้
เศร้าบ่หรือจั่งใด อืม
แม่นก็ไม่ค่ายไม่เข็ดเพิ่นดราม่าไปโลด
โอ้
<laughs> แต่ก็เต็มใจเนาะ
<laughs>
ถ้าเรามีเต็มใจเฮ็ดสิ่งนี้เราก็คือสิมีสร้างช่องขึ้นมานะ
อืมเราต้องยอมรับเนาะ
แม่นเราต้องยอมรับแล้วก็ม่วนพร้อม
เพราะว่า มันเป็นความคิดของเพิ่น
แม่นดีใจถ้าอีเพิ่นดราม่าก็
อ้าว <laughs> สนุก
แม่นเพิ่นเมื่อยดราม่าเพิ่นหักสิดีกับเราเองหั้นนะ
โอ
เราก็ต้องคิดเสียแบบนี้คนเราก็ไม่ได้ดีเสมอไปหั้นนะ
้ โดย
ทางสนุกเองก็ไม่ได้ดีแบบนี้หั้นนะก็ยอมรับ แล้วก็ไม่ให้เพิ่นแล้วก็ไม่เกลียดเพิ่น แต่ก็มีแม่นแต่คนเดียวเนาะหลายๆคนเข้ามาหั้นนะ
สรุปแล้วเจ้านี่สิเอาความดีต่อสู้
แม่นอย่าเอาความดีต่อสู้แบบนี้นะ
อืม
คันอย่าเอาความโชว์ต่อสู้ก็คือสิมีไว้เพิ่นเนาะ <laughs> เราก็มีแต่เอาความดีหั้นแหละ
โดย
แบบช่องเราก็ยังน้อยอยู่หั้นนะ
อืมอืม
อืม ก็เยอะแล้วแหละ
แม่นนะ
<laughs> เอ็ดนำลังหมู่เนาะ <laughs> ก็ต้องนำลังหมู่
โดย <laughs> แล้วมื้อนี้ก็คือได้กินข้าวกินน้ำแล้วแม่นบ่
ยัง
ยัง
หากะเล็ดออกมาแต่ซิโน
โอ้อืม
พักผ่อนก่อนหนาวมือแข็งมือจกเข้า
ว่าสนุกเจ้าเข้าเอ็มบ่มีแฮงแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> มันแข็ง <laughs> มือเรายังแข็งอยู่
อืมอืมอืมส่วนหลายก็มีแต่ เอฟ ซี ที่ว่าเพิ่นก็ทักเข้ามาเล่นซื่อๆเนาะ
แม่น
อ๋อคนที่สิจริงจังกับเจ้านี่ยังบ่ทันมี
แม่นส่วนหลายก็ว่า เอฟ ซี เด้อแชตมาทางฝั่งนั้นฝั่งนี้อะนะก็โดยว่ายินดีที่ได้รู้จักผู้บางคนก็ว่าอยากรู้จักกับเราอะนะ
โดยแต่เป็นแนวใดจิตใจเจ้าตอนนี้แบบว่าพอมีคนแบบว่าคุยอยู่บ่
ก็พอมีคนคุยอยู่แบบเนี้ยนะแต่คนเอานี่ยังบางคนก็ว่าทางชาวนกย้านอะนะก็มีแม่นเนาะคนเราเห็นแล้วมีแม่นจะเอาโลด
ในในใจเจ้านี่ โอ
ต้องพิจารณาก่อนแบบนี้นะลมกันก่อนแต่ไม่หมายความว่าสองปีบ่หรือสามปีบ่แบบเราก็ต้องลมกันก่อนเนาะ
้ โอ
คนที่หลาย้ปีกว่านั้นก็ยังมีแบบนี้นะ
อืมอืม
เราก็ต้องลมต้องคุยกันเบิ่งก่อนคันถ้าเรามีคุยกันเห็นมื้อนี้อย่าไปเอาโลดมันก็มีแม่น <laughs> มันก็คือสิเป็นไปไม่ได้หั้นนะ
แต่ว่าอ่าการคุยนี่แล้วแต่แม่นบ่
แม่น
บางทีก็อาจสิพัฒนาไว
แม่น
บางทีก็พัฒนาช้าแล้วแต่การคุยกันแม่นบ่หรือจั่งใด
แม่น บางคนก็แชตเข้ามาว่าอืมสนุกคือมีลมผู้บ่าวลาวหลมอยู่เนาะการว่าหลมอยู่ <laughs> คุยอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าเพิ่นจะจริงใจหรือบ่หั้นนะแบบนี้
โดย อืม อือ
คนเรามันมีแม่นว่ามีหลมจังนี้เลยแม่นบ่เราก็หลมแต่ไม่รู้จักว่าเพิ่นจะมักเราบ่หรือว่าเพิ่นจะหลมหรือว่าจะเอาเราก็มีรู้เนาะก็คือคือคือผู้หญิงทั่วไปหั้นแหละบางคนออกมาเปิดใจก็ออกมาเปิดเพื่อแบบเยอะหาคนโอ้คนหลงคนคุยถ้าถือถ้าคนถือใจเราก็จังว่ากันเราก็ต้องลมกันก่อน
ๆโดย อืม โดยโดย
แม่นเห็นมื้อนี้แล้วมื้ออื่นเลยเอา <laughs> มีเป็นไม่ได้เนาะเราบ่รู้จักนิสัยใจคอกันซ้ำหั้นนะบางคนก็เยอะขี้โตะบ่หรือหลอกบ่บ่อันนี้นะ
โดยโดยอ่ะโอเคเดี๋ยวสิอ่าโจคลิปไว้ก็ไม่หากินข้าวกินน้ำก่อนเนาะทุกคน
โดย
โดย <laughs> ทางอาสาวเปียกเองก็ยังบ่ทันได้กินดอกเพราะว่ายังเช้าอยู่ก็โอเคเป็นแนวใดก็ถ้าติดตามคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็สิได้ขอตัวจบไว้แต่เท่านี้เนาะโดยสบายดีเด้อสนุก
โดย สบายดี